ว้าว วันนี้นะครับพี่ปักจะมาสรุป map ใหม่ สี่จุดศูนย์ ที่นักพัฒนาคนนี้เขาได้ให้คำกล่าวหรือให้การสัมภาษณ์ไว้นะฮะ ซึ่งหลายๆคนคอมเมนต์มาว่าไม่เข้าใจและฟังไม่ทันด้วยโดยฉะนั้น เดี๋ยวพี่ปักจะมาเล่าให้ฟังนะฮะ เฮ้ย ตอนนี้เนี่ยบอกได้คำเดียวว่าจิ้งก่าของเรากลายเป็นจิ้งก่าสีรุ้งแล้วนะฮะทุกคนใน map ใหม่เป็นอะไรที่สวยงามมาก เฮ้ย พี่ปักเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าคุณเชอปาง บี เอ็น เค สี่สิบแปด เล่นเกมในเซิร์ฟ beta ของเวียดนามด้วยเอ้ย ก่อนที่จะไปชมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้พี่ปักด้วยนะครับ เพราะว่าทำตามที่ทุกคนขอนั่นเอง
หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ไอ ดี เกม ROV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลยฟรองช็อปเพจซื้อขาย ไอ ดี ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ไอ ดี ให้เลือกราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป ไอ ดี พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
ก่อนอื่นเลยนะฮะเวลาเราเข้ามาในเซิร์ฟเนี่ยเราจะเห็นว่ากิจกรรมใหม่ภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยไม่มีเลย ซึ่งกิจกรรมใหม่เนี่ยจะต้องใช้คูปองนะฮะก็คือกิจกรรมแรกจะเป็นการสุ่ม skin ทั้งหมดของ Wall High หรือว่าแวนที่เราเรียกกันนั่นเองนะฮะแต่มันก็ไม่น่าจะทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่ายังมี skin เอ ไอ ซี ที่ไม่เอามาสุ่มด้วยเว้ย ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะทุกคนซึ่ง skin เนี่ยไม่มีเพียงแค่วอลไฮยังมีไฮยาเตะที่นำออกมาสุ่มด้วย ซึ่งถ้าสังเกตเนี่ยช่วงนี้เนี่ยพักหลังๆเนี่ย ROV ไม่ค่อยมีการอัปเดตกิจกรรมอะไรใหม่ๆ เพราะว่าอะไร เพราะกำลังรอ map ใหม่เข้ามาแล้วก็กิจกรรมใหม่ล่าสุดทั้งหมดก่อนหน้านั้นเนี่ยกิจกรรมอัปเกรด skin เหลือเพียงแค่ สาม วันสุดท้ายแล้ว รวมไปถึงวันนี้ล่าสุดนะฮะที่พี่นับไปด้วย กิจกรรมนี้เนี่ยใครยังไม่เล่นรีบมาเล่นด่วนด้วย เพราะว่าพี่ปังเนี่ยได้ทำการจัดมุมขวาล่างไปแล้วฮะ ก็คนมันมีเงินน่ะเนาะทำอะไรก็บ่ผิดเด้สู้
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
นี่ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน map เก่านะฮะ <laughs> ซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะได้คลิปเสริมมา นี่เปิดมาที่ตัวเกมนะฮะ หรือว่าเปิดมาที่คลิป เราจะเห็นหน้าของ Dark Slayer ปะทะกับตัวอ่า Abyssal Dragon ที่อัปเดต map ใหม่ ROV สี่จุดศูนย์ นั่นเอง นี่คนนี้แหละที่มาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าเขาว่าชื่ออัลฟอโซถ้าอ่านผิดเนี่ยขออภัยด้วยนะฮะท่อนนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่หรอก อ่า ROV เวอร์ชันใหม่ล่าสุดครบรอบ ห้า ปีจะมาแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าข่าวสารอัปเดตให้ทุกคนฟังส่งตรงจากทีมผู้พัฒนาเกม ROV กำลังจะครบรอบ ห้า ปีนะ หลังจากที่ได้รับการพัฒนาทั้ง Dark Slayer ทั้ง Abyssal Dragon ในสมรภูมิ สองจุดศูนย์ และเปิดตัวเทคโนโลยี พี บี อาร์ ในสมรภูมิ สามจุดศูนย์ พวกเราตื่นเต้นมากที่จะมอบสมรภูมิ สี่จุดศูนย์ ให้ทุกคน ในอัปเดตนี้เราไม่เพียงแต่ปรับปรุงสมรภูมิด้วย พี บี อาร์ สองจุดศูนย์ แต่ยังปลดปล่อยมังกรใหม่ทั้งสองตัวเข้าสู่สมรภูมิ ได้แก่ Holy Dragon และก็ Infinite Slayer มาร่วมฉลอง ห้า ปีของ ROV ไปด้วยกัน โอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า มาพูดถึงการอัปเดตครั้งนี้ว่ามีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆบ้าง อย่างแรกเลยนะฮะ สมรภูมิรบที่สวยยิ่งขึ้น Battlefield สี่จุดศูนย์ พวกเราพยายามที่จะทำสมรภูมิ ROV ให้น่าตื่นเต้นและสดใหม่ยิ่งขึ้น สมรภูมิ สี่จุดศูนย์ กำลังจะมาพร้อมกับการอัปเดตในครั้งนี้ พวกเราตั้งตารอที่จะนำเสนอ Abyssal Dragon และก็ Dark Slayer รวมถึงสิ่งแวดล้อมภายในเกมที่สวยขึ้น เชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากจะโทรศัพท์ค้างหรือว่าอยากจะกระตุกหรือว่าเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่อย่างแน่นอน Dark Slayer เนี่ยก็จะถือกำเนิดจากความมืดนะทุกคน เราได้ปรับแต่งดีไซน์ของมังกรทั้งความมืดและก็แสงสว่างใหม่ให้ชัดยิ่งขึ้นแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยเพราะตัวเก่าอะกากเกิน ซึ่งครั้งนี้เนี่ยจะเน้นความปราดเปรียวหรือว่าการต่อสู้ของพลัง นอกจากนี้เรายังได้เพิ่มบทบาทของ Abyssal Dragon และก็ Dark Slayer ให้มีผลต่อเกมมากยิ่งขึ้น จาก Abyssal Dragon และก็ Dark Slayer จะมีบทบาทในการชี้นำช่วงแต่ละช่วงของเกม เมื่อช่วงกลางเกม Abyssal Dragon จะพัฒนาร่างเป็น Holy Dragon และ Slayer จะกลายร่างเป็น Dark Slayer หรือเทพหรือว่า Demon Slayer หรือว่า God Slayer ในเลเวล สิบห้า หรือว่าที่นาที สิบห้า เป็นต้นไป เวลาเราฆ่าทั้งสองตัวนี้ตายใน Abyssal Dragon แล้วก็ Dark Slayer เราจะได้ buff พิเศษมาด้วยตามคลิปที่เห็นนะฮะ นี่คือสรุปนะ ซึ่งทิศทางของเกมเนี่ยพี่ต้องขอบอกว่าเราเป็นผู้กำหนดได้นะจะแสดงว่าเราจะต้องรีบไปเอา Dark Slayer กับตัว Abyssal Dragon นะทุกคน นอกจากนี้เนี่ยเรายังย้ายตำแหน่งของตัวมังกรเล็กอีกด้วยไปอยู่ที่เลน Dark เพื่อให้ตัวเลน Dark หรือว่า solo lane เนี่ยตีกันตายปกติเนี่ยแย่งน็อกไม่พอต้องแย่งมังกือกันอีก ซึ่งพี่ต้องขอบอกเลยนะฮะว่าซีซั่นใหม่เนี่ยใครถูกใจกันบ้างก็คอมเมนต์มานะฮะหลังจากที่ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรใหม่มาเนี่ยซึ่งเขาได้เพิ่มลูกเล่นของกลางวัน และนี่คือช่วงของกลางคืน ซึ่งทั้งช่วงกลางวันและกลางคืนเนี่ยได้พัฒนาอะไรมาใหม่ๆบ้าง ผู้เล่นจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงโหมดกลางวันกลางคืนในสมรภูมิ การยืนเลนเนี่ยจะท้าทายยิ่งขึ้นในกลางคืน เพราะว่าเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เหรียญเพิ่มขึ้นแต่ creep เนี่ยจะตีเราแรงขึ้นนั่นเอง หรือว่า creep เนี่ยถึกทนนาน ในอัปเดตสมรภูมิของ สี่จุดศูนย์ เราได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆมาขณะเดียวกันเนี่ยทั้งพื้นทั้งป้อมทั้งแม่น้ำเนี่ยสวยยิ่งขึ้น โทรศัพท์ของคุณเนี่ยกระตุกแล้วก็ค้างพังกันชิบหายแน่นอนเรารับประกันในสิ่งนี้ พร้อมกับพัฒนาระบบการยืนเลนให้ชิบหายกัน เพราะพุ่มหญ้าเนี่ยมีการสั่นสวัยนี่แหละแสดงถึง map ใหม่ที่ทำให้คนอดเล่นเกมไม่ได้ <laughs> เราหวังว่าสมรภูมิ สี่จุดศูนย์ เนี่ยจะทำให้โทรศัพท์ของคุณเนี่ยเสียแน่นอนภายใน สาม ครั้งที่เล่น และการพัฒนาเนี่ยเราจะพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้คุณเปลี่ยนโทรศัพท์อยู่เรื่อยๆ อัปเกรด ยู ไอ สี่จุดศูนย์ ยู ไอ สี่จุดศูนย์ อัปเกรดใหม่ พวกเราดีใจมากที่ทุกคนได้พบกับ ยู ไอ สี่จุดศูนย์ เร็วๆนี้ มาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะฮะ ยู ไอ สี่จุดศูนย์ จะต่อยอดจาก ยู ไอ สามจุดศูนย์ นั่นเอง โดยใช้ดีไซน์ที่โปร่งใส ดูง่ายดูกระชับเห็นทั้ง map เห็นทั้งป้ายสัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อไม่ให้ทุกคนเนี่ยมึนงง แล้วยังบอกว่าลื่นไหลแล้วเราใช้ภาษาที่สั้นกระชับดูสว่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น และตัดภาพมาที่ตัวละครหรือว่าฮีโร่เนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้เราเห็นได้ชัดเจน ไม่มีความสับสน นี่คือหน้าต่างของระดับประสบการณ์ในการเข้าตัวเกมพูดเป็นอะไรที่ต่อเนื่องกันง่ายๆมากในฉากนี้แหละจะทำให้โทรศัพท์ของคุณเนี่ยกระตุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราขอการันตีจากผู้พัฒนา อันนี้พี่เสริมนะฮะ <laughs> เราจะใช้ดีไซน์ในการโปร่งแสงเนี่ยทำให้ผู้เล่นเนี่ยไม่สะไม่สับสนในขณะเดียวกันเราจะได้ปรับพื้นหลังของฉากให้มันต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะฮะทำให้เราเนี่ยอยู่ในโลกของเกมได้พวกเราพยายามที่มอบประสบการณ์อันละเอียดอ่อนให้ทุกคนพร้อมกับบทขยี้โทรศัพท์ของคุณให้ละเอียดไปด้วย และจะทำให้ ROV เนี่ยเรียบง่ายไหลลื่นและใช้ง่ายสำหรับผู้เล่นมากยิ่งขึ้น ปรับปรุงสมรภูมิ Battlefield Experience Optimization หรือว่า Battlefield ใหม่ประสบการณ์ภายในสมรภูมิหนึ่งในความสนใจอยู่เสมอ เราพยายามที่จะปรับฮีโร่ gameplay ให้สมดุลอยู่ตลอดหรือปรับการ buff การ nerf อยู่ตลอดเวลาทำให้คนดูเนี่ยเล่นไม่ทันและทำให้เกมเนี่ยชิบหายโดยเฉพาะดอยเซอร์ไม่ทำ tier แล้ว แถมยังทำให้ตำแหน่งป่าเนี่ยเลเวลเนี่ยไม่ไปไกลจากคนอื่นนะฮะเพราะว่าการที่ป่ามา tag lane ไหนเนี่ยพี่ต้องขอบอกว่าทำให้เลนนั้นเนี่ยได้รับ อี เอ็กซ์ พี กับโกเนี่ยแค่ สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งตัวที่ได้รับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นแค่ป่าเท่านั้นนะฮะฮีโร่ในเลนเนี่ยก็ยังได้รับรูปแบบเดิมนะฮะแต่ว่าอาจจะลดน้อยลง เราได้ปรับปรุงกลไกการต่อสู้แล้วก็การเสียพลังงานนี้ด้วย ฝั่งที่กำลังที่จะแพ้นะฮะถ้าเราฆ่าฝั่งศัตรูได้ขณะที่เรากำลังจะแพ้นะ แต่ศัตรูมาจบเราแล้วเรากำลังฆ่าได้เราจะได้ buff พิเศษ ซึ่ง buff นี้จะเป็น buff ในการเจาะเกราะศัตรูหรือว่าการตีแบบ True Damage ทั้งทีม ซึ่งถ้าแปลผิดขออภัยฮะ ไอ้ปักมันอ่านไม่ทันนะนี่ ดูดิมันเร็วมาก ขอบคุณสำหรับเสียงตอบรับจากทุกคนใครตอบมึงว่ากูพูดอยู่คนเดียวนี่ และปรับปรุงใหม่ประสบการณ์ในการต่อสู้ของทุกคนแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเนี่ยพวกเราจะทำให้มันเต็มที่นะครับต่อไปปรับปรุงระบบภายในเกมนั่นเองนะฮะ ต่อไปเรามาพูดถึงระบบภายในตัวเกมกันครับ ในการอัปเดตแต่ละครั้งพวกเราได้รับเสียงตอบรับเยอะมาก เพราะว่าหลายคนด่าว่าโทรศัพท์ค้าง เกมกระตุกหลายๆสิ่งนานา พวกเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาเกมอยู่สม่ำเสมอทำให้ทุกคนเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยกระตุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ การจัดอันดับและการลง rank เนี่ยจะทำให้คุณได้ Brave Point หรือว่าหลอดของตัวการขึ้น rank เนี่ยมากขึ้น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งต้องขอบอกว่าส่วนการขึ้น Glorious Ruler เนี่ยก็จะไม่ยากเกินเอื้อมหรือว่ายากเกินเอื้อมกันแล้วแต่ทุกคนนะฮะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยยังอยากเล่นเกมต่อไป เราได้เพิ่ม rank ใหม่เข้ามานั่นคือ rank ที่ชื่อว่า Supreme Conqueror จากเมื่อเราได้ Conqueror ห้าสิบ ดาวขึ้นไป rank ใหม่จะเกิดขึ้น และเมื่อ Supreme นี้ขึ้นมาเราจะได้รองรางวัลพิเศษ เมื่อการไต่ rank Supreme นี้เนี่ยเข้ามาเราได้ปรับปรุงขั้นตอนการแบนและการพลิกตัวละครแบบใหม่ เราได้เพิ่มหน้าต่างให้ผู้เล่นเนี่ยสื่อสารความต้องการได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เนื่องจากจำนวนฮีโร่เนี่ยที่มากยิ่งขึ้น เราได้เพิ่มการแบนทั้งสองฝั่ง โดยให้แบนทั้งหมด หก ตัวหรือว่าแบนฝั่งละ สาม ตัวนั่นแสดงว่าพอเราแบนหรือว่าเลือกอย่างต่ำเนี่ยทุกๆคนจะต้องมีฮีโร่คือ สิบหก ตัวละครขั้นต่ำไม่นั้นเนี่ยโอกาสเข้าเล่น rank เนี่ยถือว่าน้อยมากเพราะว่าห้ามเลือกตัวซ้ำนะฮะแล้วก็ Brave Point หลังจบเกมเนี่ยจะได้มากขึ้นถึง สามถึงห้า เท่านั่นเองนะฮะ จากนี้ Brave Point จะช่วยป้องกันการดาวน์รถของคุณในหลายๆ ครั้งเพราะเป็นการบ่นเยอะมากพี่ปักคิดอย่างนั้นนะฮะและจัดความสัมพันธ์ของฮีโร่จำนวนมากไอเนี่ยไม่มีใครสนใจหรอกมึงมองข้ามมาเลย จี เอ็ม เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเล่นได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับฮีโร่ซึ่งพี่คิดว่ามันไม่มีใครอยากรู้อะเรื่องราวปรับปรุงปฏิสัมพันธ์ภายในเกมไอเนี่ยฟังเลยทุกคนเราได้พัฒนาประสบการณ์ในการปฏิสัมพันธ์ของผู้เล่น โดยหวังว่าจะช่วยให้ผู้คนอื่นๆเนี่ยเชื่อมโยงกันและทีมแข็งแกร่งขึ้นร่วมมือคว้าชัยชนะและสร้างมิตรภาพคุณกังวลเรื่องอันดับแตกต่างกันระหว่างเพื่อนร่วมทีมในการสร้างห้องไหมครับไม่ต้องกังวลอีกต่อไปเพราะต่อไปนี้เนี่ยเราจะทำให้การลง rank เนี่ยชิบหายมากกว่าเดิมเพราะเราจะดึง rank ที่ต่ำกว่าสอง rank หรือว่าสูงกว่าสอง rank มาเล่นด้วยกันได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเป็น rank Diamond เราจะดึง rank Gold ในขณะที่ดึง rank Conqueror มาเล่นด้วยกันได้ทำให้คนที่ไต่ rank หรือว่าคนที่ปั๊ม rank ได้เนี่ยปั๊มกันไปอีกแล้วเราสงสัยจริงๆว่ามันดียังไงฮะ <laughs> ซึ่ง Abyssal Clash เนี่ยถูกปรับมาเราทราบว่าโหมด Abyssal Clash เนี่ยยังไม่สมดุลยังไม่ออกครอบคลุมเท่าไหร่เพื่อการแก้ไขนี้เนี่ยพวกเราได้ปรับปรุงหลายอย่างในเวอร์ชันใหม่นี้ผู้เล่นสามารถเลือกใช้ฮีโร่ที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยไม่เลือกได้ นอกจากนี้ผู้เล่นจะเริ่มเกมที่เลเวลสามทันทีและเมื่อเก็บฮิวจะสามารถฟื้นฟู เอช พี และ mana เพื่อนร่วมทีมได้ในบริเวณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเราได้มีการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆรอติดตามรายละเอียดต่อไปใน Abyssal Clash วันนี้ขอจบ vlog หรือว่าการอธิบายแค่เพียงเท่านี้นะฮะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจประสบการณ์ที่บักหัวโลนนี่พูดและบักฮูขี้นี่เล่าและบักมาปักนี่บอกว่าโทรศัพท์พวกมึงนะที่ชี้หน้าเมื่อกี้เนี่ยพังแน่นอน <laughs> ต่อไปจะเป็นการอธิบายความสำคัญของ map ใหม่จากภาพนะฮะมาที่ภาพแรกเลยนี่คือรูปร่างของ map ใหม่ที่มองจากมุมบนนะฮะและนี่คือลักษณะของต้นไม้ใน map ใหม่ซึ่งเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากพร้อมที่จะทำให้โทรศัพท์ของทุกคนเนี่ยค้างแน่นอนฮะและนี่คือลักษณะของฮิวหลังป้อมนะฮะจากรูปภาพหรือมีดอกไม้หรือว่าใบบัวคล้ายๆอ่าดอกอะไรสักอย่างรองรับอยู่และนี่คือภาพสมมุติของการวาดรูปหรือว่าทิศต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะฮะนี่ดูดินี่คือ buff ฟ้านั่นเองนะฮะจะเป็นสีฟ้า ส่วน buff แดงจะเป็นสีแดงแบบนี้ และนี่คือพื้นที่ A B C D E F E G S F A ซึ่งขอบอกนะฮะพื้นที่เนี่ยจะเป็นการเปรียบเทียบอย่างเช่น เปรียบเทียบ A กับ C B กับ D หรือก็ E หนึ่ง กับ E สอง ดูสังเกตดีๆนะฮะ A เนี่ยต้นไม้เนี่ยจะมีหญ้าน้อยๆนะฮะแต่พอมาเป็น C เนี่ยหรือว่าเวลาผ่านไปต้นหญ้าเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นหรือว่ามีการแตกสิ่งกิ่งก้านสาขามากขึ้น เหมือนกับ B D แล้วก็ E หนึ่ง แล้วก็ E สอง นั่นเองนะฮะนี่คือรูปถัดไปก็คือป้อมตรงกลางที่เราเกิดนั่นเองนะฮะอู้รูปนี้ถือว่าสวยมากนะฮะทุกคนอู้รูปทางด้านขวามือบนเนี่ยเหมือนว่าเขาจะพยายามบอกว่ามันเป็นรูปแบบของป้อมที่สามารถขยับได้นะฮะแน่นอนฮะเปิดเกมมากระตุกแน่นอน ภาพนี้คือฝั่งตรงข้ามนะฮะเป็นป้อมขยับได้เหมือนกัน นี่คือป้อมที่สวยงามมากเพราะว่าเป็นภาพของ ทรี ดี โอ้โหสวยมากนะฮะภาพนี้เฮ้ยนี่คือภาพที่เปรียบเทียบ เอ หนึ่ง เอ สอง B B C D อะไรพวกนี้เราเปรียบเทียบกันคนละฝั่งนั่นเองนะฮะฝั่ง A เนี่ยเราเกิดฝั่ง เอ สอง เนี่ยฝั่งตรงข้ามเกิดอะไรแบบนี้แหละมันก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะทุกคนนี่คือภาพของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในการเปรียบเทียบคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็สิ้นสุด มันจะเป็นการขยับของป้อมนะฮะหนึ่งขยับไป สอง สาม สี่ ห้า พอเราเกิดมาปุ๊บเนี่ยป้อมจะเริ่มการขยับแบบนี้นะทุกคน แล้ววันนี้เนี่ยพี่ปังยังมีสรุปใหม่ที่ Garena ROV ได้ทิ้งทวนไว้เมื่อ สาม ชั่วโมงที่แล้วนะฮะตอนนี้พี่อัดคลิปตอนเที่ยงคืนเป๊ะๆนะทุกคน ซึ่งเตรียมตัวพร้อมกับอัปเกรดใหม่หรือว่าอัปเดตใหม่ interface โฉมใหม่ในเร็วๆนี้นั่นเองนะฮะที่รูปแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าพื้นหลังเนี่ยจะเป็นตัวมังกรหรือว่า Abyssal Dragon การอัปเดตของ ห้า ปีนี้นั่นเองนะฮะเป็น interface ที่สวยงามมากถ้ามันขยับเนี่ยกระตุกแน่นอนนะทุกคนหน้าล็อบบี้เนี่ยและโหมดต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยตามรูปที่พี่เห็นนะฮะนี่คือสรุปนะ interface หน้าจับคู่ก็เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตามภาพด้านล่างเนี่ยด้านล่างขวาเนี่ยเนี่ยส่วนนี้แหละพี่คิดว่าน่าจะกระตุกนะฮะหน้าเลือกฮีโร่และหน้าโหลดเข้าเกมเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปหน้าเลือกฮีโร่เนี่ยถือว่าเออโอเคไม่เปลี่ยนแปลงมากแต่หน้าโหลดเข้าเกมเนี่ยมีโอกาสที่กระตุกหนักนะฮะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพ ทรี ดี ของการขยับของตัวฮีโร่มากยิ่งขึ้นภาพถัดไปเนี่ย interface การสรุปผลการเล่นเนี่ยพูดได้คำเดียวว่าหลังจากเราเล่นจบเนี่ย Brave Point หรือว่าไอที่หลอดของมุมซ้ายบนที่มันเขียนว่า Brave Point เห็นป่ะทุกคนเราจะได้มากขึ้นกว่าเดิม สามถึงห้า เท่านะฮะแล้วก็การปรับภาพเนี่ยจะบอกได้อย่างชัดเจนนะฮะว่าใครเป็น เอ็ม วี พี ซึ่งเป็นการโชว์แบบเอาหน้าเอาตาทุกคนไม่มีเพียงแค่นั้นฮะ Garena ROV ยังโพสต์เมื่อ หก ชั่วโมงที่แล้วเหมือนเดิมนี่คือการสรุปของ Dark Slayer และตัว Abyssal Dragon ที่เมื่อถึง แปด นาทีเนี่ยในเกมจะกลายเป็น Holy Dragon นะฮะนี่คือ Abyssal Dragon มังกรแห่งแสงนะฮะเราจะเห็นว่าภาพเนี่ยน้องสวยงามมากแต่นี่คือภาพหลังจากเวลาผ่านไปยาวนานฮะ ซึ่งในช่วงของ สอง นาทีเนี่ยของเกมเมื่อเราสังหารเราจะได้รับคือ หนึ่ง โบทอง สอง โบนัสความเสียหาย สามสิบ เปอร์เซ็นต์แก่ creep ป่าและ monster ป่า ซึ่งโบนัสความเสียหายเนี่ยน่าจะไม่แสดงผลต่อฮีโร่นะทุกคน แต่ตามมุมซ้ายล่างที่ Holy Dragon นะฮะหรือว่าเกิดในช่วงของ แปด นาทีให้หลังของเกมเมื่อเราสังหารน้อง Holy Dragon ตายเนี่ยเราจะได้รับทอง แล้วก็โบนัสความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์แก่ creep และ monster ป่า แล้วก็เมื่อโจมตีหรือว่าใช้ skill ใส่ฮีโร่เนี่ยจะสร้างความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุด ก็คือยิ่งมีเป็นตัวแทงเยอะๆ damage ยิ่งเข้าแรงนะฮะนี่คือ Dark Slayer ปีศาจแห่งความมืด Dark Slayer เนี่ยในช่วง สอง นาทีแรกเนี่ยเราเวลาเราสังหารเราจะได้ทอง แล้วก็โบนัสความเสียหายเมื่อการโจมตีป้อมหรือว่าน่าจะโจมตีแบบ True Damage นะเท่าที่พี่ดูเนี่ย แล้วก็ต่อไปเนี่ยในช่วง แปด นาทีนะฮะหรือว่า Infinite Slayer ที่เกิดมาพอเราสังหารเนี่ยเราจะได้รับทอง เกราะบวก หนึ่งร้อยหกสิบ เกราะเวทบวก แปดสิบ และฟื้นฟู เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆ หนึ่ง วิ หรือว่าถ้าเอาง่ายๆเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือรอไปร้อยวิ หรือว่าเกือบเกือบสองนาทีเลือดก็เต็มโดยไม่ต้องกลับบ้านนะทุกคน สามารถเรียก Infinite หรือว่า Infinite Slayer เนี่ยขึ้นมาได้ออกไปต่อสู้ เหมือนกับว่าเราเรียก Drag Monster จาก patch ที่แล้ว แต่ว่า Infinite Dragon ตัวนี้เนี่ยเออหรือว่า Infinite Slayer เนี่ยหรือว่า Dark Slayer ของเราเนี่ยมันจะแทงป้อมได้ด้วยนะฮะ นี่คือรูปสุดท้ายหรือว่า God Slayer ของเรานั่นเอง God Slayer เนี่ยจะเกิดเมื่อเข้าสู่ช่วงเวลากลางคืน ในเวลา สิบห้า นาทีให้หลังนะฮะ เราจะได้ทองเกราะบวก สองร้อยสี่สิบอ่ะทุกคน เกราะเวทบวก หนึ่งร้อยยี่สิบ และฟื้นฟู เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆ หนึ่ง วิ และ creep wave ถัดไปของเราหรือว่า creep เลนกลางเนี่ยจะหายไปนะฮะ แต่ว่าจะเกิดในรูปร่างของ God Slayer ออกมาช่วยต่อสู้แทน ซึ่งในจุดนี้เนี่ยพี่มองว่าถ้าเราสามารถเอาทั้งคองแล้วก็ Dark Slayer เอาง่ายๆ เอาทั้ง Dark Slayer เอามังกรได้เนี่ย patch หน้าเนี่ยถือว่ามีโอกาสชนะเยอะมากเลยฮะ นี่ก่อนปิดเนี่ยขอเล่นเกมนี้แป๊บจะได้ทำให้ทุกคนดูนะฮะว่าพี่ปังเนี่ยดวงดีขนาดไหนกันเอ้ยน้องๆ <laughs> ถ้าแม่งไม่มาทองหมดเนี่ยหน้าเหวอเลยนะพี่บัง <laughs> เดี๋ยวทำการพัฒนาทุกคนดูนะ ขอเป็นทองเออให้พอเล่นปุ๊บเห็นสีทอง อุ้ยสีทองมาอันเดียวโอเคอยู่ทุกคน นอกนั้นเนี่ยเอาง่ายๆนะสรุปกิจกรรมนี้เนี่ยทำให้ทุกอันเป็นทองแล้วเราจะได้รับตัว skin วอลขาดด้านมุมขวาล่างฟรีๆแต่รับได้ตามช่วงเวลาหลังการอัปเดตนะฮะ คลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้าชอบการพากย์อะไรยังไงอยากให้พากย์อะไรใหม่ๆเนี่ยกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้พี่ปักด้วยนะครับ พี่ต้องขอบอกว่าถ้าคนดูคลิปนี้เยอะเนี่ยคลิปถัดไปเนี่ยพี่จะมาสอนวิธีการปั๊มเงินในเกม ROV นั่นเอง ไปแล้วบ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ปักด้วยนะฮะไลค์น้อยเนี่ยกำลังใจมันให้เด้อสู